เรียนท่านคณะผู้ปฏิบัติงานพื้นที่อำเภอวังไซพูน ตามโครงการจับตามองและแจ้งเบาะแสของชมรมสตรองประกอบด้วย หนึ่ง นายกาสิทธิ์สิงห์ดี สอง นางวันนีเยาวไสย สาม นางสาวนาถยาพรหมมา สี่ นางสาวธนพรรุ่งเรือง และ ห้า นางสาววิลาวัลย์สุวรรณ ข้อมูลทั่วไปโรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ ห้า ตำบลวังไซพูน อำเภอวังไซพูน จังหวัดพิจิตร หลักกิโลเมตรที่ เก้า ห่างจากจังหวัดพิจิตร สี่สิบ กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน โดยมีผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร จำนวน ยี่สิบห้า ท่าน มีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สามร้อยเจ็ด คน ณ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากระบบ ดี เอ็ม ซี โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ได้รับจัดสรรงบประมาณโครงการอาหารกลางวัน จากองค์การบริหารส่วนตำบลวังไซพูน ให้แก่นักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนนักเรียน สองร้อยสามสิบ คน ทั้งนี้โครงการอาหารกลางวันได้เช็คจำนวนนักเรียนจาก ดี เอ็ม ซี และแจ้งจำนวนไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลวังไซพูน เพื่อให้จัดสรรงบประมาณตรงตามจำนวน วิธีการจัดทำอาหารกลางวัน โรงเรียนได้เลือกใช้วิธีการจัดซื้อวัตถุดิบมาประกอบอาหารเอง โดยมีวิธีการดำเนินงานดังนี้ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีโครงการอาหารกลางวัน แต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการบริหารโครงการอาหารกลางวัน แต่งตั้งคำสั่งข้าราชการครูรับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน แต่งตั้งคณะกรรมการผู้รับผิดชอบตักอาหารและควบคุมดูแลนักเรียนรับประทานอาหารกลางวัน แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินด้านระบบสุขาภิบาลอาหารที่ดี แต่งตั้งคณะกรรมการวิเคราะห์ปัญหาและสภาพความต้องการโครงการอาหารกลางวัน แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินมาตรฐานด้านระบบน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการเฝ้าระวังภาวะทุพโภชนาการในโรงเรียน โรงเรียนได้ใช้โปรแกรม Thai School Lunch ในการจัดเมนูอาหารให้กับนักเรียน ซึ่งจะทำให้ทราบคุณค่าสารอาหารในแต่ละมื้อที่นักเรียนได้รับให้ครบทุกหมู่ โดยจัดเมนูสำหรับอาหารว่างเป็นรายสัปดาห์ และติดประกาศเมนูอาหารเพื่อแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ว่านักเรียนจะได้รับประทานอาหารเมนูใด และได้รับสารอาหารตามคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน มีการจัดประชุมผู้ปกครองและแจ้งรายละเอียดให้ทราบ ในเรื่องการจัดเมนูอาหาร พร้อมกับการเว้นระยะห่าง การใช้ช้อนกลาง แก้วน้ำ ภาชนะส่วนตัว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการจัดทำแบบสำรวจความต้องการอาหารกลางวัน และประเมินความพึงพอใจ และนำมาจัดลงในโปรแกรม Thai School Lunch ในลำดับต่อไป
อาหารที่หนูชอบกิน หนูชอบกินไก่ทอด ต้มจืด
โดยทางโรงเรียนได้มีการจัดซื้อวัตถุดิบเป็นรายวันเพื่อมาประกอบอาหาร โดยครูเป็นผู้ประกอบอาหารเอง แต่ด้วยภารกิจหน้าที่ครูต้องสอน ซึ่งทำให้ประกอบอาหารไม่ทัน ผู้บริหารคณะครูจึงจ้างแม่ครัวมาช่วยประกอบอาหาร เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานทันตามเวลาทุกเดือน และได้ให้ผู้ประกอบอาหารตรวจสุขภาพ ซึ่งต้องผ่านการตรวจสุขภาพสี่โรคได้แก่ วัณโรค อหิวาตกโรค ไข้รากสาด และโรคบิด สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้จัดทำอาหารให้รับประทานเช่นกัน โดยนักเรียนจ่ายค่าอาหารคนละ ห้า บาท และได้รับเงินสนับสนุนอาหารกลางวันเพิ่มเติมจากรายได้ตลาดนัดโรงเรียน ทำให้นักเรียนทุกคนได้รับสารอาหารครบถ้วน โรงเรียนของเราได้จัดทำอาหารกลางวัน โดยใช้วัตถุดิบจากฐานการเรียนรู้ของโรงเรียนเราได้แก่ เห็ดนางฟ้า ผักสวนครัวตามฤดูกาล ปลาดุก ไข่ไก่ และเนื้อไก่ ผลมะนาว เป็นต้น โดยเริ่มจากฐานการเรียนรู้ต่างๆ ได้นำผลผลิตมาส่งขายให้กับสหกรณ์โรงเรียน โครงการอาหารกลางวันก็จะมาซื้อวัตถุดิบจากสหกรณ์มาประกอบอาหาร โดยจะยึดวัตถุดิบของทางโรงเรียนเป็นหลัก แต่ถ้าวัตถุดิบไม่เพียงพอกับการประกอบอาหาร ก็จะซื้อร้านค้าข้างนอกเพิ่มเติม การจัดอาหารกลางวัน โรงเรียนของเราได้ใช้โปรแกรม Thai School Lunch ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ช่วยจัดเมนูอาหารให้นักเรียนในแต่ละมื้อ เพื่อให้นักเรียนได้รับสารอาหารครบถ้วน ถูกหลักภาวะโภชนาการ และมีการประเมินภาวะโภชนาการ การวัดน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนทุกๆเดือน เด็กที่มีภาวะอ้วน ผอม เตี้ย ก็จะมีกิจกรรมที่ช่วยแก้ปัญหาภาวะโภชนาการ เช่น นักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ เด็กอ้วนก็จะมีกิจกรรมเต้นโชว์ป้าชายป้าลดภาวะเด็กอ้วน สำหรับนักเรียนที่มีภาวะโภชนาการผอม เตี้ย ก็จะมีอาหารเสริมให้กับนักเรียน เช่น เสริมนม เสริมอาหารที่มีโปรตีนประเภทถั่ว ไข่ และกล้วย เป็นต้น ขั้นตอนและกระบวนการประกอบอาหาร เมื่อคณะกรรมการสั่งซื้อวัตถุดิบมาครบแล้ว คณะกรรมการตรวจสอบพัสดุจะมาตรวจสอบวัตถุดิบว่าตรงตามรายการหรือไม่ เมื่อครบแล้ว ผู้ประกอบอาหารใส่ถุงมือ ใส่หมวก แต่งกายด้วยชุดที่ถูกสุขลักษณะในการประกอบอาหาร เมื่อสุกแล้ว ระหว่างรอให้นักเรียนมารับประทาน ได้นำฝาภาชนะมาปิดให้มิดชิด เพื่อป้องกันแมลงตกลงไป อาจทำให้เกิดเชื้อโรคได้ คณะครูในแต่ละระดับชั้น ได้ดำเนินการตั้งอาหารใส่ภาชนะ โดยนักเรียนได้เข้าแถวตอนเรียงหนึ่งเพื่อฝึกระเบียบวินัย และมีการเว้นระยะห่าง มีแก้วส่วนตัว ช้อนส่วนตัว และนั่งเว้นระยะห่างในการรับประทานอาหาร เมื่อนักเรียนรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะเดินถือภาชนะไปล้าง และสำหรับเด็กเล็กได้ให้ผู้ประกอบอาหารล้างให้ ส่วนในด้านเอกสาร เจ้าหน้าที่การเงินที่ได้มีการบันทึกข้อความขออนุมัติเบิกเงินอาหารกลางวันเป็นรายสัปดาห์ ตามจำนวนนักเรียนที่ได้รับจัดสรร ผู้รับผิดชอบโครงการอาหารกลางวัน บันทึกขออนุมัติยืมเงิน โครงการอาหารกลางวัน เขียนสัญญายืมเงินและใบรับเงิน เจ้าหน้าที่จัดทำใบสั่งซื้อเครื่องบริโภคประกอบด้วยสี่ส่วน ได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง รายการขอซื้อ ส่วนที่สอง ใบรับรองแทนใบเสร็จ ส่วนที่สาม การอนุมัติการจัดซื้อ ส่วนที่สี่ ผลการตรวจรับและอนุมัติจ่ายเงิน คณะกรรมการตรวจสอบลงลายมือชื่อ จัดเก็บเอกสารรายงานเป็นรายสัปดาห์ มีการบันทึกทะเบียนคุมเงิน โครงการอาหารกลางวัน เพื่อคุมเงินให้ถูกต้องตามระเบียบ โรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม มีการติดตามประเมินภาวะโภชนาการของนักเรียนทุกคน โดยครูประจำชั้นวัดน้ำหนักส่วนสูงของนักเรียนทุกๆเดือน โดยนำน้ำหนักส่วนสูงมาใส่โปรแกรมประเมินภาวะโภชนาการ ว่านักเรียนมีปัญหาเรื่องภาวะทุพโภชนาการหรือไม่ เด็กที่ได้รับการประเมินว่ามีปัญหาได้แก่ เด็กที่มีน้ำหนักต่อส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ เด็กที่มีส่วนสูงต่ออายุต่ำกว่าเกณฑ์ น้ำหนักต่อส่วนสูงเกินเกณฑ์ ก็จะมีกิจกรรมที่ช่วยแก้ปัญหาภาวะโภชนาการ เช่น เด็กที่มีภาวะทุพโภชนาการ เด็กอ้วนก็จะมีกิจกรรมเต้นโชว์ป้าชายป้าลดภาวะเด็กอ้วน สำหรับนักเรียนที่มีภาวะโภชนาการผอม เตี้ย ก็จะมีอาหารเสริมให้กับนักเรียน เช่น เสริมนม เสริมอาหารที่มีโปรตีนประเภทถั่ว ไข่ เนื้อหมู เนื้อไก่ และกล้วย เป็นต้น ผลจากการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน ทำให้นักเรียนโรงเรียนเนินหัวโล้หนองยางพิทยาคม ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงเป็นรางวัลที่มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง และจะดำเนินโครงการอย่างยั่งยืนต่อไป ขอจบการนำเสนอโครงการอาหารกลางวัน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน